ข้อ 21 ในระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพิงการทำงานของกลไกราคา ราคาจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดว่า เขาถามว่าข้อใดตอบถูกใช่ไหมตอบอะไรกันมาข้อนี้ งองู เพราะว่ามันครอบคลุมทุกข้อเลย แต่ถามเหตุผลหน่อยดิว่าทำไมข้อกอไก่ถูก ระบบเศรษฐกิจจะผลิตสินค้าและบริการต่างๆอะไรบ้างราคานี่เป็นตัวกำหนดเหรอว่า ผู้ผลิตนั้นจะผลิตอะไรออกมา ใช่ป่ะ ยกตัวอย่างได้ไหมว่าไอ้ราคานั้นมันมาจูงใจผู้ผลิตสินค้าอย่างไร
ถูกก็ซื้อ
ฮะ
ราคาถูกก็ซื้อ
ราคาถูกก็ซื้อนะใช่ราคาถูกก็ซื้อ
ซื้อเยอะครับ
อะ
ราคา
ราคาถูกก็ซื้อเยอะเพราะนานๆมันจะถูกทีใช่ไหมเหมือนเราไปเดินห้างอ่ะ ถ้าเกิดเราไปเดินแล้วมันแปะป้ายหน้าร้านว่าลด50 60 70% นี่ แม้เราจะไม่มีอารมณ์อยากจะซื้ออยู่แล้ว แต่เราเห็นราคาที่มันแปะอยู่หน้าร้านมันจูงใจเรามากเลยอย่างน้อยก็เข้าไปดูก่อนละกันเผื่อจะถูกใจ แต่ถ้าเกิดมันไม่แปะป้ายลดราคาเลยเราอาจจะเดินผ่านโดยไม่สนใจเลยดังนั้นราคาจึงเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของผู้ผลิต ที่จะทำให้เขานั้นกำหนดสินค้าออกมาขายยกตัวอย่างเช่น ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยเรือขาดตลาด เป็นยังไงล่ะ ราคาเรือจะเป็นไง แพงขึ้นเพราะว่าคนอยากได้ในขณะที่สินค้ามีน้อยนี่คือกลไกราคานะพอราคาแพงขึ้น ผู้ผลิตเนี่ยที่เขาเคยผลิตเรือเดิมๆอยู่เนี่ย เขาจะอยากผลิตออกมามากวะ อยากผลิตออกมามากเพราะรู้ว่าเอาออกมาขายจะขายได้และจะขายในราคาแพงก็ยังได้อยู่เมื่อขายราคาแพงกำไรจะเยอะมากในช่วงนี้ถ้าทำการผลิตออกมาซึ่งโดยปกติแล้วก็อาจจะผลิตเรือผลิตรถ ถังด้วยก็ได้แต่เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำท่วมผลิตเรือดีกว่าขายได้เยอะแน่เขาเลยผลิตเรือเห็นไหมว่าราคาสินค้านั้นมันก็ทำให้ผู้ผลิตนั้นตัดสินใจว่าจะขายมากขายน้อยหรือจะผลิตหรือเปล่าใช่ไหมราคาเป็นส่วนสำคัญ ถ้าเกิดผมยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง เงาะตอนนี้ราคาเป็นไง ดูราคาเงาะป่ะ ที่เกษตรกรแถวตราดแถวจันทบุรีที่เขาปลูกเงาะเขาออกมาเอาเงาะ โยน ปิดถนนน่ะ เพราะเขามาบอกว่าราคาเงาะตอนนี้ราคาถูกมากมีพ่อค้ามาซื้อจากสวนนั้นกิโลละประมาณ 5-6 บาทเอง ซึ่ง การที่เขาดูแลรักษาใส่ปุ๋ยอะไรมานั้นมันไม่คุ้มกับที่เขาอะลงทุนปลูกเงาะจนได้ผลผลิตเลยเขาก็เลยบอกว่าเขาเอามาเททิ้งเลยดีกว่าเมื่อเงาะมันไม่มีราคา นั่นมันเป็นเพราะว่าอะไร ชาวสวนปลูกเงาะเยอะใช่ป่ะ พอปลูกเงาะเยอะของมันมีเยอะเกินจำนวนคนที่จะกินน่ะ คนก็ไม่อยากจะ
อย่าบริโภค
ไม่อยากจะบริโภคมันเกินใช่ไหมดังนั้นเมื่อคนไม่ค่อยอยากบริโภคไอ้เงาะที่มีอยู่มันเกินมันเยอะด้วยอ่ะดังนั้นถ้าเกิดอยากให้ฉันบริโภคควรลดราคาลงนะมันก็เลยเป็นราคาของกลไกตลาดอ่ะเมื่อคนไม่ค่อยอยากได้ของก็ต้องลดราคาลงเพราะถ้าเกิดของขายราคาแพงจะมีคนมาซื้อป่ะ ไม่มีอีกเนี่ยมันก็คือกลไกราคาก็คือราคาเป็นตัวที่จะบอกว่าจะมีสินค้าออกมามากหรือออกมาน้อย ปัจจุบันเป็นไงเนี่ย รัฐบาลบอกว่าจ่ายเงิน40ล้าน รัฐบาลควรจะเอาเงิน40ล้านนั้นไปอุดหนุนใครดี ไปให้เกษตรกรใช่ป่ะ ให้เขาขายในราคาที่ถูกก็ยังได้เพราะเขายังมีเงินส่วนหนึ่งของรัฐบาลมาช่วยป่ะแต่เปล่ารัฐบาลเอาเงินไปให้ใครป่ะ เอาไปให้พ่อค้า เอา40ล้านไปให้พ่อค้าแล้วบอกให้พ่อค้าซื้อเงาะจาก ชาวสวนในราคาที่แพงขึ้นแล้วจะเชื่อไหมว่า40ล้านที่เอาไปให้พ่อค้าพ่อค้าจะเอาไปจ่ายให้กับชาวสวนครบหมด
ไม่พอ
ไม่เชื่อนะมันน่าจะให้กับเกษตรกรชาวสวนที่เขามีความลำบากดีกว่าใช่ไหมให้เขาขายราคาถูกแต่เขามีเงินตุนอยู่ในกระเป๋าจะขายถูกก็ได้เพราะฉันมีเงินส่วนหนึ่งของรัฐบาลช่วยเหลือมันก็เลยเป็นปัญหารัฐ ชาวสวนก็เลยออกมาบอกว่าไอ้40ล้านเนี่ยนะที่จะไปให้กับ ช่วยเราแต่ว่าให้ช่วยเราผ่านพ่อค้านะคุณเอาเงินตรงนี้กลับเข้าไปที่คลังเหมือนเดิมดีกว่าเพราะเราไม่เชื่อว่าคุณจะช่วยเราได้หรอก <laughs> นี่ชาวสวนเขาถึงขนาดนี้เลยนะแต่นี่ชาวสวนเขาสุดท้ายแล้วเป็นยังไงชาวสวน เมื่อเงาะมันเยอะ ปีหน้าชาวสวนจะผลิตเงาะมาเท่าเดิมอีกป่ะ
ไม่
แต่เมื่อที่บ้านเราปลูกทุกคนเลยอ่ะเราคงบอกว่าโอ้โหปีนี้ เอาออกมาขายก็ขายไม่ออกเพราะเงาะเยอะดังนั้นเขาทำไงว่าชาวสวน นี่คือกลไกราคานะ เขาเอาขวานอ่ะ ไปฟัน ต้นเงาะอ่ะโค่นทั้งสวนหมดเลย แล้วไปปลูกสวนยางแทน
เนียนอ๋อ
นะปลูกยางอ่ะยางได้ราคาดีใช่ไหมเลิกปลูกเงาะแล้วไปปลูกยางเพราะได้ราคาดีนี่คือกลไกราคาตลาดไงใช่ไหมเมื่อราคาไม่ดีก็ทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าราคาดีก็จะทำอย่างนี้เยอะขึ้นเอาสมมุตินะ ปีหน้าเราอาจจะมีเงาะกินน้อยลง
ใช่
ใช่ป่ะราคาเงาะจะแพงแล้วนะถ้าเราพูดถึงกลไกราคานะปีหน้าราคาเงาะก็แพงปีอีกหลายๆปีราคาเงาะก็จะแพง และราคายางก็ยังแพงอยู่ จนถึงไอ้สวนเงาะที่เปลี่ยนเป็นสวนยางอ่ะอีกสัก 20-30 ปีอ่ะ เก็บเกี่ยวยางได้แล้วในยางอาจจะถูกก็ได้นะ
ใช่
เพราะคนส่วนมากไปปลูกยางไม่ปลูกเงาะ <laughs> เนี่ยคือกลไกราคา พูดมาซะเยอะเลยแปลว่าข้อกอถูกแน่นอนเลยใช่ไหมราคาเป็นตัวกำหนดว่าจะผลิตอะไร
ใช่
กลไกราคาจะบอกเองอะไรที่มันราคาดีผู้ผลิตก็อยากจะผลิตอะไรที่ราคาไม่ดีก็ไม่อยากผลิต ต่อไปข้อขอไข่ ระบบเศรษฐกิจจะผลิตสินค้าและบริการต่างๆอย่างไร มันไปบอกยังไงอ่ะ ผลิตอย่างไรปกติแล้วผู้ผลิตนั้นอยากจะผลิตยังไง ผลิตให้มีต้นทุนต่ำเพราะถ้ามีต้นทุนต่ำกำไรจะสูงนะอยากมีต้นทุนต่ำกำไรสูงผมจะยกตัวอย่างกรณี ข้อขอไข่เนี่ยพูดถึงต้นทุนภายในคือราคาวัตถุดิบในการผลิตนะ มองให้ออกนะ ข้อขอไข่นั้นพูดถึงราคาวัตถุดิบในการผลิตว่าจะผลิตอย่างไรส่วนข้อขอไก่นั้นพูดถึงสินค้าที่จะนำออกขายแล้วว่าจะขายอะไรมองต่างมุมนะข้อกอไก่นั้นเป็นปัจจัยภายนอกว่าจะขายอะไรสินค้า ส่วนข้อขอไข่นั้นเป็นปัจจัยภายในว่าจะผลิตอย่างไรจะซื้อวัตถุดิบอย่างไรให้มันมีราคาถูกเราควรจะต้องเลือกผลิตในส่วนที่เรามีปัจจัยการผลิตที่ราคาถูกใช่ไหม เพื่อจะได้มีกำไรสูงใช่ไหมผมยกตัวอย่างเลย ผมเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงปลา จริงๆไม่รู้ชอบเลี้ยงปลาแต่ว่าตอนนี้เลี้ยงปลากัดอยู่เลี้ยงปลากัดปลาหางยุง ปลาสุมาตาแต่ส่วนมากเลี้ยงปลากัดหัดเพาะปลา ปลากัดคอกนึงเนี่ยจะมีประมาณไข่ประมาณสัก300-400 ฟองแต่ผมเลี้ยงทีไรนะ มันโตเป็นตัวเป็นหนุ่มเนี่ยนะ มันจะเหลือประมาณสัก10 ตัวเท่านั้นนะ มันไม่ใช่หรอกมันกินกันเองด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าคนอื่นเขายังเลี้ยงมาได้เป็นร้อยเหมือนกันไงเข้าใจป่ะคนอื่นๆที่เขาเป็นนักเพาะเนี่ยเขามีไข่ประมาณ300 ฟองเขาก็ยังเพาะได้ถึง200 ฟองเป็นตัวเป็นหนุ่มได้แต่ของผมเนี่ยไข่ออกมา300 ฟองเนี่ยผมได้ประมาณ10 ตัวเอง เพราะว่าอะไรป่ะ ผมไม่รู้ไง ผมก็เอามันมาเลี้ยงในห้องผมแล้วเวลาผมนอนผมจะเปิดแอร์ ไอ้ปลากัดมันไม่ชอบอากาศหนาว ตอนที่มันเป็นไข่อยู่เนี่ยพอมันโตเป็นเกิดขึ้นมาเนี่ยมันว่ายไปว่ายมาตอนคืนน้ำมันเย็นมันก็จะตาย ผมมารู้หลังจากที่มันตายไปหลายคอกแล้วอะ <laughs> และที่รู้เพราะว่าไปคุยกับฟาร์มปลารู้ป่ะว่าจังหวัดเนี้ยเป็นสถานจังหวัดที่เพาะปลากัดเพาะปลาสวยงาม ผมว่าน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยนะจังหวัดนครปฐมเนี่ยรู้เรื่องป่ะ ผมไปเจอพ่อค้าเป็นหมู่บ้านเลี้ยงแต่ปลากัดอย่างเดียวเลยทั้งหมู่บ้านเลยและเป็นที่ขายส่งปลาที่มีชื่อเสียงมากของ ราชบุรีเนี่ยคนนครปฐมเนี่ยไปส่งที่ราชบุรีเป็นตลาดใหญ่ ผมไปคุยกับ คนเพาะปลาเขาบอกว่าปลาชอบอากาศร้อนปลากัดเนี่ยชอบอากาศร้อนดังนั้นเมื่อคุณกลางวันคุณไม่ได้เปิดแอร์มันก็ยังคงอยู่ได้อยู่ในห้องอ่ะแต่ตอนคืนคุณเปิดแอร์มันเย็นแล้วมันก็จะตายไป ผมก็เลยอ๋อเข้าใจแล้ว ข้อ2คือเวลาผมได้ปลาเสร็จเนี่ยผมจะเลี้ยงไว้ในโหล แล้วผมก็จะเอายกไปให้แฟนผมดูดูดิลูกปลาเยอะออกไข่มาเต็มเลยเนี่ยเป็นตัวแล้วผมก็เอาจากที่วางไว้ก็ยกมาให้ดูใช่ แม่งตายเว้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรจนไป search ในเน็ต เวลาลูกปลาเกิดนะห้ามเคลื่อนย้ายเพราะน้ำมันจะสั่นไหวทำให้ปลามึนหัวและปลาจะตาย โอ้โห มันดูแลยากนะแล้วมันตายจริงมันตายทั้งคอกเลยอ่ะ ตอนนี้ผมก็เลยรู้กลยุทธ์นะว่าเวลาเพาะมันก็เพาะในอากาศร้อนๆแต่ไม่ต้องไปตากแดดนะ ให้มันไม่ใช่หนาวอ่ะและห้ามเคลื่อนย้ายมันจนกว่ามันจะโตจนว่ายแข็งแรงแล้วค่อยเคลื่อนย้ายได้แต่อย่าเคลื่อนย้ายมากก็เหมือนเราอ่ะเอาเราไปใส่ในรถแล้วรถวิ่งตุบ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 เราก็ปวดหัวใช่ปะถ้าเกิดเป็นเด็กก็คงจะตายเลยอย่างเงี้ย แล้วผมมาเลี้ยงปลาที่นี่นะผมจะเปรียบเทียบนะว่า ไอ้ราคาปัจจัยการผลิตนั้นมีผลอย่างไรต่อการผลิตอย่างไรผมจะยกตัวอย่างการเลี้ยงปลาแล้วกันหมายถึงการผลิตปลาสมมุติว่าผมเป็นพ่อค้าผลิตปลาขาย ก่อนหน้านี้ผมเคยไปสอนอยู่ที่จังหวัดอุบล ผมเลี้ยงปลากัดเหมือนกัน รู้ป่ะว่าที่จังหวัดอุบลเขาไม่มีการขายอาหารสดให้กับปลากินนะ ไม่มีลูกน้ำขายเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิด อะไรนะมียุงลายมีอะไรไหมเขาก็เลยไม่มีอาหารสดให้กับปลากัดเลยผมก็ถามอ้าวที่กรุงเทพยังเห็นมีเลยทำไมที่อุบลไม่มีเขาบอกเดี๋ยวมันมียุงเขารณรงค์ไม่ให้เลี้ยงยุงขาย อ้าวแล้วผมถามแล้วคนเลี้ยงปลากัดที่นี่ทำไง ให้อาหารเม็ด แล้วผมไม่ไปซื้อปลาจากกรุงเทพอ่ะแล้วผมมาเลี้ยงที่อุบลอ่ะ ปลามันคุ้นเคยกับการกินอาหารสดใช่ป่ะพอมาเลี้ยงที่อุบลมันก็คงจะทำใจอยู่อ่ะคงไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ สรุปแล้วที่อุบลนั้น อาหารปลาหายาก ใช่ป่ะอาหารปลาหายากนะผมกำลังพูดถึง จะผลิตอย่างไรนะก็แปลว่าถ้าเกิดผมไปเพาะปลากัดขายที่อุบลนั้น ปลาอาจจะไม่มีอาหารกินหรือกินต้องกินอาหารเม็ดแล้วถ้าเกิดปลาเด็กมันจะกินอาหารเม็ดได้ไหม ไม่ได้อีกใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดผมมาเลี้ยงที่อุบลแต่ถ้าเกิดผมมาเลี้ยงที่นครปฐมเนี่ยสบายเลย ที่นครปฐมมีอะไรป่ะ ยุงปลาเด็กก็ยังกินไม่ได้ เคยเห็นลูกปลากัดเด็กป่ะเพิ่งเกิดอ่ะ มันตัวเท่าหัวเข็มอ่ะ แล้วลูกน้ำตัวแค่ไหน มันจะไปแท้ได้ยังไงไม่ได้แน่นอน เขาก็จังหวัดนี้เนื่องจากมีคนเลี้ยงปลากัดเยอะรู้ป่ะมันมีฟาร์มเพาะเลี้ยงไหลเลย ไหลที่เป็นจุดแดงๆจุดแดงๆเลยนะแต่ก่อนเด็กๆเนี่ยผมไปช้อนตามแอ่งน้ำมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยมีแล้วแอ่งน้ำฮะ ผมก็ไปค้นหาว่าจะทำยังไงดีนะจะหาอาหารเล็กๆมาให้ลูกปลากินได้ถ้าไปซื้อตามร้านขายอาหารปลาพวกนี้มันเป็นไรแบบ ไรตัวใหญ่อะกินไม่ได้ จนผมไปเจอทุ่งนากว้างๆเลย เป็นทุ่งนานะ แล้วเขาอะเอาทุ่งนาดังกล่าวแทนที่จะปลูกข้าวนะ เขามาใส่น้ำและทำเป็นที่เลี้ยงเพาะไรกว้างๆผมก็จะไปซื้อเขา ทุกๆเช้าเลยนะจะมีเจ้าของฟาร์มเนี้ยลงเอากระชอนไปช้อนเดินไปในแอ่งน้ำตัวเปียกทั้งหมดเลย แล้วมาขายกับคนมาซื้อ คนมาซื้อก็เยอะมากเพราะจังหวัดนี้คนเลี้ยงปลาสวยงามขายเยอะ เขาจะซื้อกันทีละประมาณ5 โล 10 โลประมาณเนี้ยไลอ่ะถุงนึงอ่ะมีแต่ตัวไลอย่างเดียวไม่นับน้ำนะมีแต่ไลอย่างเดียวนะ5 โล 10 โลผมเชื่อว่าวันหนึ่งเขาน่าจะมีรายได้ไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 บาทนะในการขายไลในฟาร์มเขาอะ 3,000 บาทเดือนหนึ่งกี่บาทเนี่ย 90,000 เลยเห็นแต่งตัวมอซอลงไปในน้ำแล้วช้อนไลนะเดือนหนึ่งรายได้ 90,000 ผมว่าขั้นต่ำนะ ผมก็จะไปซื้อเขาบ้าง เพราะว่าดีใจมากเลยที่มีไลผมปรากฏว่าเขาถามว่าเอาเท่าไหร่ผมบอก เอาแค่10 บาทพอ คือ ที่นั่นเขาขายไลส่งนะคือคนที่มาซื้อเยอะเพราะเลี้ยงปลาเยอะเลี้ยงขายแต่ผมเลี้ยงเล่นเพราะผมต้องการเอาไลเนี่ยไปให้ลูกปลาเด็กของผมกินถ้าผมไม่ไปซื้อที่เขาผมหาที่ไหนไม่ได้แล้วไปเอาที่ฟาร์มเขาอย่างเดียวเขาบอกว่า10 บาทเหรอ เอาขนาดไหนล่ะผมบอกเอาแค่นี้เขาบอกงั้นเอาฟรีไปเถอะ ไม่รู้จะคิดตังค์ยังไงผมก็ว่าใครก็ยอมว่าเดี๋ยวจ่ายรายเดือนได้ไหมว่าจ่ายเดือนละ100 200แล้วมาช้อนเอาตามอัธยาศัยเพราะว่าเอานิดเดียวลูกปลานิดเดียวไง เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องหรอกมาช้อนเถอะเพราะว่าที่คุณช้อนไปไม่ได้มีผลกระทบต่อรายได้ผมเลยเพราะ เอามันเอาไปนิดเดียวอ่ะคนมาซื้อเขาเป็นโล2 โล 5 โลอย่างเงี้ยแต่ผมเอามาเอาแค่ขย่อมเดียวเขาบอกเอาไปเลยสุดท้ายผมก็ไปหาเขาทุกเช้าเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาไปช้อนช้อนแล้วกลับช้อนแล้วกลับไม่คุยด้วย นี่กำลังพูดถึงอะไรเนี่ย ผมกำลังพูดถึงถ้าเกิดผมเป็นผู้ผลิตปลาขายอ่ะ ต้นทุนวัตถุดิบของผมต่ำมากเลยใช่ไหมถ้าเกิดผมมาเลี้ยงที่นี่อ่ะ ใช่ป่ะเพราะที่นี่เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงไลที่ใหญ่ที่สุดเลยมั้งเนี่ย และที่นี่ยังรวมถึงอะไรวะ เพาะลูกน้ำขายด้วยจังหวัดเนี้ยเขาจะเลี้ยงไก่ไว้ข้างบน และให้มีแอ่งน้ำข้างล่าง พอไก่มันขี้ลงมาใช่ไหมน้ำมันก็จะเน่า และยุงจะมาเข้าเต็มเลยน่าจะเคยดูคลิปวิดีโอใน YouTube นะ แล้วเขาก็เอากระชอนมาช้อนลูกน้ำเป็นถุงใหญ่ๆมีแต่ลูกน้ำมันไม่มีน้ำอ่ะเต็มเลยแล้วตอนนี้ลูกน้ำก็ราคาแพงมากใครที่เพาะเลี้ยงลูกน้ำก็ มีเงินเยอะมาก และเอาลูกน้ำสดเนี่ยนะไปทำเป็นลูกน้ำอบ อัดแห้งอ่ะแล้วขายเป็นถุงเป็นอาหารปลากัดอีก จังหวัดนี้ก็เลยอุดมสมบูรณ์มากเลยถ้าเกิดใครอยากจะเพาะเลี้ยงปลากัดในจังหวัดนี้เรามีวัตถุดิบที่ถูกมากดังนั้นถ้าเกิดถามว่า จะไปผลิตเลี้ยงปลากัดที่ไหนแล้วมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะผมว่าจังหวัดนี้ง่ายดี ไอ้ในห้องนี้มีใครเลี้ยงปลาไหม ไม่มีเลยเหรอลูกปลาผมโตแล้วนะเดี๋ยวจะขายแล้วเนี่ย แล้วยังไงเนี่ยสรุปข้อไข่ถูกป่ะ ข้อไข่คุยมาตั้งยาวนานแล้วเลี้ยงปลากัดเนี่ย ระบบเศรษฐกิจจะผลิตสินค้าและบริการต่างๆอย่างไรจะผลิตอย่างไรก็คือหาวัตถุดิบให้มันต่ำสุดใช่ไหม ที่ไหนที่มันมีวัตถุดิบที่ต่ำเนี่ยเราก็สามารถผลิตออกมาจูงใจให้เราอยากผลิตใช่ป่ะ และที่ไหนที่มันมีเทคโนโลยีที่ดีๆก็จูงใจเราเช่นกัน ข้อควายระบบเศรษฐกิจจะผลิตสินค้าและบริการต่างๆเพื่อใคร กลไกราคาเป็นตัวกำหนดว่าราคาเนี่ย ราคาเป็นตัวกำหนดว่าเพื่อใคร ไหนยกตัวอย่างนี้มันเป็นยังไงเพื่อใครเอารถยนต์แล้วกันรถยนต์ผู้ผลิตรถยนต์นั้นเขาจะต้องออก ผลิตรถยนต์มาขายแต่ละยี่ห้อนั้นกลุ่มลูกค้าแตกต่างกันใช่ไหม กลุ่มคนรวย เบนซ์ BM นะกลุ่มคนชั้นกลางลงมาหน่อย โตโยต้าฮอนด้า ฮะ โอ้วีโก้เอ้ยเพื่อนบอกวีโก้ แล้วหัวเราะมา วีโก้เป็นรุ่นของโตโยต้าไหมเหรอ อ่ะแล้วถ้าเกิดขับเฟอร์รารี่อ่ะ
รวย
รวยมากนะจะเห็นว่าผู้ผลิตรถยนต์นั้นน่ะเขาก็จะผลิตออกมาตามกลุ่ม ลูกค้าที่แตกต่างกันใช่ไหมมีเงินมาก ถ้าเกิดบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่ต้องการขายรถยนต์ราคาแพงโดยไม่สนใจว่าลูกค้านั้นไม่สนใจราคาเรื่องราคาไงสนใจขอแค่เพียงสวยและชอบเท่านั้นน่ะเขาก็จะผลิตออกมาแบบรถแบบหรูสุดๆเลย ขอแค่เพียงสวยเนี่ยคนมีตังค์เขาก็พร้อมจะซื้ออยู่แล้วเพราะเขาไม่สนใจเรื่องราคา ยี่ห้ออะไรที่มันราคาแพงๆมาก ฮะ ฮะ แลมโบกินี่ อันนี้ก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งเลยนะของราคารถที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้ บูกติ ฮะ บูกติ เวลอน ใช่ป่ะ ไอ้ยี่ห้อเนี้ยแพงที่สุดในโลกเลย เธออาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันเลยป่ะเพราะว่าเธอมันจนไง เพราะราคารถคันนี้นี่เท่าไหร่วะ1,700,000 ดอลลาร์ไอ้ยี่ห้อที่ว่า ราคา1,700,000 ดอลลาร์1,700,000 ดอลลาร์นะ คูณเป็นเงินไทยกี่ล้านอ่ะ ฮะ ก็คนคูณไปแล้วกันคูณ35ไปเท่าไหร่อ่ะเป็นเงินไทยอ่ะ รถคันเดียวอ่ะแต่ก็ทำออกมาไม่กี่คันหรอกเพราะว่าคนรวยมันมีน้อยฮะ ขายน้อยแต่ราคาแพง ส่วนโตโยต้าฮอนด้าขายมากแต่ราคาต่ำ แล้วแต่ผู้ผลิตก็จะเลือกเอาว่าเขาอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มไหนก็ผลิตราคาสินค้าออกมาต่างกัน อย่างเคยไปเกาะพีพีป่ะ ผมเคยเข้าเซเว่นแล้วผมคิดว่าเซเว่นของที่ขายในเซเว่นนั้นราคามันก็คงเหมือนกันที่ทุกเซเว่นอ่ะ พอผมไปเกาะพีพี โอ้โหของที่เกาะพีพีบนเซเว่นนะ ราคาแพงกว่าที่เราซื้อในเซเว่นแถวนี้เยอะเลย เราต้องรู้ใช่ไหมว่าที่เกาะพีพีการขนส่งมันก็ลำบาก ข้อ2คือคนที่ไปเที่ยวที่เกาะพีพีนั้น เป็นชาวต่างชาติที่มีตังค์หรือไม่ก็เป็นคนไทยที่มีตังค์ ซึ่งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมก็ไปมาแปลว่าช่วงนั้นผมมีตังค์อยู่ สรุปข้อ 21 ตอบข้ององูนะถูกทั้ง 3 ข้อเลย